พี่ๆหลายคนบอกว่าอยากเห็นการ์ดกับของชำร่วยของน้องโมดกับน้องหนูน้อยเป็นจั่งใดน้อการ์ดมาแล้วเด้อครับแต่ว่าอันนี้บ่แม่นของชำร่วยเด้อครับอีหนูน้อยเหมือนบอกว่าเป็นของขวัญขอบคุณอิหยังจักอย่างนี่แหละครับของในนั้นก็สิมีกิ๊บหนีบผมแล้วก็ยางมัดผมครับความตั้งใจกับความใส่ใจนี่ผมบอกเลยใส่เต็มมากๆอย่างที่ผมเคยบอกครับว่ามันอาจสิบ่แม่นของราคาแพงแต่มันมีคุณค่าทางด้านจิตใจแรงครับกว่าสิได้มานี่ก็บ่แม่นง่ายๆเดะครับเลือกอยู่บักอย่างคักครับเอาใส่กล่องแล้วก็ผูกโบเป็นริบบิ้นพร้อมพู้นแหล้วครับแล้วประเด็นก็คือของแต่ละชิ้นนี่สิสลักชื่อไว้พร้อมเดะครับอีหนูน้อยบอกว่าการเฮ็ดแบบนี้มันสิเฮ็ดให้ของชิ้นนี้มีชิ้นเดียวในโลกว่าคั่นครับพอเราเฮ็ดแล้วก็ถามผมว่าน่ารักบ่ว่าคั่นแล้วพี่น้องเบิ่งพี่น้องว่าจั่งใดแหน่ครับขนาดว่าแบบซองนี่ก็ยังต้องเลือกเดะครับแม่นผมนี่ผมเอาอันใดก็ได้ครับอีหนูน้อยสั่งมาเพิ่มก็คืออันที่แบบซ้ายมือเราครับเขาว่าฝาปิดมันสวยกว่าว่าคั่นแต่แต่นี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นครับนั่นก็คือการ์ดครับบ่รู้ว่าเลือกถูกใจพี่น้องบ่นะครับอันนี้ออกแบบซอยกันนี่ครับด้านหน้าสิเป็นผมออกแบบครับแล้วด้านหลังฝั่งนี้สิเป็นอีหนูน้อยออกแบบครับเป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้องว่าน่ารักบ่ครับอีหนูน้อยบอกว่ามีหม้องสแกนผูกแขนออนไลน์พร้อมพู้นเด้ครับ <laughs> บัดนี้แม่พญาเฮาอยากเขียนฝาซองครับไปลงทุนซื้อปากกามาหลายแท่งบักคักครับแล้วประเด็นก็คือค่าปากกาก็ยังเบิดเป็นร้อยอะโอ้ผมนึกว่ามันแท่งละห้าบาทสิบบาทคือสมัยตะกี้ตามจริงทางร้านเขาสิมีบริการพิมพ์ฝาซองหม้องนี้ให้เฮาพร้อมครับแต่อีหนูน้อยบ่เอาครับอยากเขียนเองครับพี่น้องแล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกพร้อมพู้นแหล้วเป็นไดครับลายมืออีหนูน้อยบ่ธรรมดาเด้ครับเขียนภาษาอังกฤษก็ได้เด้ครับผมเห็นผมก็เลยอยากเฮ็ดซอยครับตอนแรกว่าสิบ่ให้ผมเฮ็ดเลยเด้ครับคืออยากเฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลยอะบาดนี้อีหนูน้อยเลยบอกผมว่าเอาการ์ดมาใส่ซองก็ได้ตั้งแต่ขนาดเอาการ์ดใส่ซองเขาก็ย้านเฮ็ดบ่ถูกใจเขาอยู่ครับใส่ใจทุกขั้นตอนอีหลีเด้ครับโอ้ยผมงึดหลายแบบนี้ฮอดมื้องานสิปล่อยผ่านได้จักอันบ่น้อผมว่าพอเอาการ์ดใส่ซองแล้วผมก็เลยถามว่าเราต้องเลียบ่นี่อีหนูน้อยว่าโอ๊ยอย่าไปหาเลียเลยเฮ็ดไปทั่วว่าคั่นมันมีกาวอยู่ <laughs> ตอนแรกผมก็บ่ค่อยอินปานใดดอกพอตอนโดนๆไปผมก็เริ่มอินตามอีหนูน้อยแล้วครับแล้วบ่แม่นแค่ผมเด้ครับคนเบิ่งก็เริ่มอินตามครับตอนนี้บอกว่าเห็นอีหนูน้อยแต่งงานอยากแต่งงานคือจั่งอีหนูน้อยว่าคั่นนี่ครับพอถ้าซองเราเสร็จมันก็สิเป็นแบบนี้ครับหม้องฝาซองก็สิมีชื่อพวกผมเป็นชื่อเล่นหม้องหน้าซองนี่ก็สิเป็นชื่อแขกครับพู้นแหล้วเป็นเหลี่ยมๆพร้อมเด้ครับตัวหนังสืออะพอถ้าเปิดซองดึงการ์ดออกมาก็สิเห็นผมกับอีหนูน้อยกอดกันอยู่นั่นล่ะครับแล้วข้างหลังก็สิเป็นรายละเอียดต่างๆตามสไตล์งานแต่งเลยครับตื่นเต้นบักคักครับว่าแต่อิหยังมาตอนนี้นี่นั่งงุมอยู่นั่นล่ะครับนั่งแยงอยู่นั่นคือในละแวกนี้ผมบอกเลยว่าขนส่งมาส่งเรือนผมหลายที่สุดเลยครับตอนนี้มาซุมื้อมื้อละบักหลายกล่องครับอีหนูน้อยสั่งนั่นสั่งนี่โอ้เต็มไปเบิดครับส่วนมากก็สิเป็นแนวที่สิเอามาใส่ในงานนั่นล่ะครับมื้อนี้สั่งอิหยังมารู้บ่ครับเป็นกรอบรูปครับพี่น้องผมเลยถามว่าคือสั่งกรอบรูปอิหยังมาคือสิสั่งมาน้อยแท้ผมว่าอีหนูน้อยบอกว่าเอามาใส่การ์ดว่าคั่นผมก็งงว่าเอามาใส่การ์ดเอามาใส่เฮ็ดหยังอันนี้ผมก็บ่เข้าใจจุดประสงค์อีหนูน้อยคือกันครับว่าเอามาใส่เฮ็ดหยังแต่ว่าเขาอยากเฮ็ดครับพี่น้องแล้วก็สั่งของมาเก็บเงินปลายทางครับผมได้ย่างออกมาจ่ายให้ซุมื้อครับแม่ๆออนไลน์มาเบิ่งเอาเด้อลูกสาวผู้ใดครับเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่อีหลีครับเฮ็ดซุแนวเลยครับนี่แหละครับพอเราใส่ออกมาแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งมื้องานครับว่าอีน้อยสิเอาอันนี้ไปตั้งไว้หม้องใดผมก็อยากรู้คือกันครับพอเราได้การ์ดมาแล้วบาดนี้หมู่บางคนเขาก็อยากได้การ์ดคือกันครับเขาก็สิขอให้เราส่งไปให้ได้บ่ผมก็เลยว่าเอาได้ผมก็ว่าจั่งซี้ล่ะมื้อนี้ก็เลยได้พาอีหนูน้อยมาส่งอยู่ไปรษณีย์หลายคนบอกว่าคือเป็นตาจัดใหญ่แท้คนคือเป็นตาหลายน้อเพิ่นว่า บ่ได้จัดหยังใหญ่โตหรอกครับจัดแบบอบอุ่นอบอุ่นนี่แหละครับแล้วถามว่าคนหลายบ่ก็สิมีญาติฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเจ้าสาวแล้วก็หมู่ครับแต่ก่อนหน้านี้ไปไสมาไสก็มีแต่คนบอกให้เล็งให้แต่งครับพอเราบอกว่าแต่งนี่แต่ละคนเฮเลยครับเขาบอกว่าเขาอยากเต้นงานผมว่าคั่นครับ <laughs> อ้วนนะครับพอถ้ากลับจากไปรษณีย์บอกว่าให้ผมพาไปร้านเย็บผ้าพร้อมเด้ครับเอาสูทอีหยังมาตัดอีกก็บ่รู้ครับสั่งเสื้อผ้ามาบัดใดบ่เคยใส่ได้จักโตครับต้องเอามาตัดตลอดครับเพราะว่าชุดนั้นใหญ่กว่าคนครับพี่น้องแม่เย็บผ้าด้านนี้น่ะได้เงินอีน้อยทุกเที่ยครับพวนนะคันได้เสียเงินนี่ยิ้มเป้ยโลดครับจักว่าเป็นแนวใด